ถ้าพูดถึง character ของตัวละครในโลกของภาพยนตร์ บางตัวละครอาจมีพลังวิเศษหรือเวทมนต์ บินได้ และมีความเร็วสูง บางตัวละครก็มาพร้อมฐานะร่ำรวย มีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักในสังคม และมีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย แต่บางตัวละครก็มีภาพจำที่เรียบง่าย โดดเด่น และเป็นตัวของตัวเอง The Best Shot Channel ภูมิใจเสนอ สิบ ตัวละครใส่สูทโคตรเท่ อันดับที่ สิบ เขาคือนักฆ่าผู้ไร้นาม เขาคือนักฆ่าผู้ไร้เทียมทานฆ่าไม่เลี้ยง เขาก็คือ Agent สี่สิบเจ็ด จาก Hitman Agent สี่สิบเจ็ด คือผู้ที่ถูกพัฒนาให้กลายเป็นสุดยอดของอาวุธ เป็นนักฆ่าที่ไร้ความรู้สึก คุณคิดดูขนาดมีผู้หญิงมาอ่อยถึงบนเตียง เขายังไม่รู้สึกอะไรเลย ถ้าจะโหดหน้านิ่งขนาดนี้ เอาอันดับที่ สิบ ไปครองเลย อันดับที่ เก้า เขาคือสายลับที่มากับสูทเนี้ยบ เขาคือลูกศิษย์ของแฮร์รี่ฮาร์ต เขาก็คือเอ็กซี่จาก The Kingsman เอ็กซี่คือเด็กหนุ่มที่เสียพ่อ เขาเลยโตมาแบบผิดๆ จนวันหนึ่งเขาได้เจอกับแฮร์รี่ฮาร์ตและถูกฝึกจนกลายเป็น Kingsman เห็นหน้าละอ่อนแบบนี้ อย่าได้คิดไปเหยียมกับเขาเลยเด็ดขาด เพราะเขามีฝีมือการต่อสู้ที่ไม่เป็นรองใคร แถมยังมี skill ที่ล้ำไปกว่านั้นก็คือ การ up level ตัวเอง โดยการฟันเจ้าหญิงให้มาเป็นเมียอีกด้วย ใจถึงขนาดนี้ต้องบอกเลยว่ากล้ามากกล้ามากเก่งมาก เอาอันดับ เก้า ไปเลย เอ็กซี่ อันดับที่ แปด เขาคือชายที่มากับองค์กรชุดดำ เขามากับสูทและอาวุธโคตรล้ำสมัย เขาก็คือ Agent J จาก Men in Black เอ็ดเวิร์ดเป็นนายตำรวจฝีมือดี จนวันหนึ่งฝีมือของเขาได้ไปเตะตา Agent K เคจึงให้นามบัตรกับเอ็ดเวิร์ดให้เขาเข้าร่วมคัดเลือก เพื่อจะมาเป็นสายลับของ Men in Black จนในที่สุดเอ็ดเวิร์ดได้สมญานามคือ Agent J เขามีฝีมือความฮาความกวนโอยที่ไม่เป็นรองใครทำให้เขาเป็นภาพจำของ Men in Black ทั้ง สามภาค ถ้าจะหล่อเท่และมีเสน่ห์ขนาดนี้ เอาไปเลยอันดับที่ แปด อันดับที่ เจ็ด เขาคือผู้ผดุงความยุติธรรม เขาคือไรเดอร์ที่มากับรถคู่ใจ เขาก็คือโทมาริชินโนสุเกะจาก Kamen Rider Drive โทมาริชินโนสุเกะเป็นนายตำรวจหนุ่มที่อยู่ในหน่วยสืบคดีพิเศษ วันหนึ่งเขาได้พบกับเหตุการณ์ Global Freeze ทำให้เพื่อนของเขานั้นบาดเจ็บ ไม่สามารถจะเป็นคู่หูเขาต่อไปได้ เขาจึงได้ร่วมมือกับกริมเบล เข็มขัดอัจฉริยะ ในฐานะ Kamen Rider Drive ในการกำจัดรอยมิว โทมาริจะใส่สูทในการปฏิบัติการทุกครั้ง และในช่วงที่เขามีจิตใจอันแรงกล้า เขาจะรูดเน็กไทขึ้น และพูดว่าสมองของเขาติด top gear แล้ว ทั้งหล่อทั้งเก่งถูกใจสาวๆขนาดนี้เอาอันดับที่ เจ็ด ไปครองเลย อันดับที่ หก เขาคือพ่อครัวแห่งกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง เขาคือลูกศิษย์ของเซฟขาแดงในตำนาน เขาก็คือซันจิขาดำจาก onepiece ซันจิเป็นพ่อครัวฝีมือดี มีความใฝ่ฝันที่จะไปออลบลู เขาเลยเข้าร่วมกับกลุ่มหมวกฟางในการไล่ตามความฝัน นับว่าเป็นตัวละครที่จะใส่สูทตลอดเวลา เขามีการต่อสู้ที่ใช้ลูกเตะเป็นหลัก ต่อสู้เก่ง ทำอาหารเก่ง ฝีมือดีขนาดนี้ แต่มันเสียอยู่อย่างเดียว เพราะมันเป็นคนหื่นเกินพิกัด งั้นซันจิเอาอันดับ หก ไปเลยละกัน อันดับที่ ห้า เขาคือคนขับแท็กซี่ขาโหด เขารับทั้งคนทั้งพัสดุ ส่งเร็วยิ่งกว่าไลน์แมน เขาก็คือแฟรงค์มาตินจาก The Transporter แฟรงค์มาตินเป็นคนขับรถที่รับทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นคนดีคนเลว โจร รับหมด ใจถึงพอรับประกันได้ และทุกครั้งที่เขาจะรับจ้าง เขาจะทำสัญญากับผู้ว่าจ้างไว้ก่อนเสมอ และขอบอกไว้ก่อนเลยว่า ถ้าคุณไปผิดสัญญา หรือไปทำให้เขาโมโหแล้วก็ เขาจะจัดส้นตีน ถึงหน้าบ้านคุณเลยทีเดียว นี่แหละที่เขาเรียกว่าบาทาดิลิเวอรี่ ถ้าจะดิลิเวอรี่กันถึงขนาดนี้แล้วก็ เอาอันดับที่ ห้า ไปครองเลย อันดับที่ สี่ เขาคือเจ้าของวลีกริยาซอสกุล เขามีสมญานามเป็นหนึ่งในอัศวินโต๊ะกลม เขาก็คือแฮร์รี่ฮาร์ตจาก The Kingsman แฮร์รี่ฮาร์ตเป็นสายลับ Kingsman ที่ดีที่สุด เขามีสมญานามว่ากาลาฮาร์ดเขาคือคนที่ฝึกวิชาให้กับเอ็กซี่ ถึงแม้ว่าบทจะเป็นตัวประกอบแต่ด้วยบทอวยสุดๆ ทำให้เขาเป็นภาพจำของ Kingsman มากกว่าเอ็กซี่ซะอีก โดยเฉพาะฉากในโบสถ์ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันโคตรที่จะเจ๋ง ถ้าจะเนี้ยบจะเจ๋ง และเก๋าขนาดนี้แล้วก็ เอาอันดับที่ สี่ ไปเลย อันดับที่ สาม เขาคือคู่ปรับตลอดกาลของนีโอ เขาคือโปรแกรมที่จะล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ เขาก็คือเอเจนต์สมิธจาก The Matrix ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเอเจนต์สมิธเป็นภาพจำของ The Matrix ไปแล้ว ทั้งลีลาการต่อสู้ที่โคตรเทพ ทั้งการปะทะวาจาที่เป็นเอกลักษณ์ แต่ยังไม่พอเขายังมี skill การต่อสู้ที่มากกว่านั้น เขายังสามารถที่จะก๊อปปี้ตัวเองเพื่อแยกร่างได้อีกด้วย นับเป็นตัวร้ายที่ใครๆหลายๆ คนนั้นคิดถึง และยังจะอยากเห็นเขาอีกใน The Matrix สี่ อีกด้วย ทั้งลีลาดีและบทอวยขนาดนี้ ต้องเอาอันดับที่ สาม ไปเลยกับ Agent Smith อันดับที่ สอง เขาคือสายลับที่มาจาก เอ็ม ไอ ซิก เขามีรหัสเป็นเลข สาม ตัว เขาก็คือเจมส์บอนด์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด เจมส์บอนด์นับเป็นสายลับต้นแบบของสายลับหลาย ๆ เรื่อง เขามีทั้งทักษะการต่อสู้ที่ไม่เป็นรองใคร เขามีอุปกรณ์ที่โคตรจะล้ำสมัย และเขายังเป็นเพลย์บอยตัวพ่อ และเจมส์บอนด์ที่เป็นตำนานสำหรับผมก็คือ ชอนคอนเนอรี่ เพียร์สบรอสแมน และแดเนียลเครกหล่อเนี้ยบจบในคนเดียวขนาดนี้ เอาอันดับที่ สอง ไปเลย และอันดับที่หนึ่งก็คือ เขาคือนักฆ่าดินสอเขียน เขามีสมญานามว่า The Boogeyman เขาก็คือ johnwick จอห์นคือนักฆ่าที่วางมือไปแล้ว แต่เขาจำเป็นจะต้องกลับมา เพราะรถของเขาถูกขโมย ถูกทำร้าย และสิ่งที่เขาทำให้โกรธสุดๆ จนถึงขีดสุดก็คือ การที่พวกมันฆ่าหมาของเขาอีกด้วยทำให้จอห์นต้องออกมาล้มเจ้าพ่อ ฆ่าแม่งทั้งตระกูล นอกจากจอห์นจะใช้ปืนเก่งแล้ว เขายังมีทักษะการต่อสู้ที่เป็นเลิศ แถมยังประยุกต์ใช้อาวุธที่อยู่รอบตัวมาเป็นอาวุธได้อีก บอกได้เลยว่าถ้าไม่อยากให้ชีวิตชิบหาย อย่ายุ่งและอย่ายั่วโมโห johnwick เพราะสามภาคป๋าฟาดมาแล้วกว่าร้อยศพ สุดปังขนาดนี้ สมแล้วที่ได้อันดับหนึ่ง johnwick เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับคลิปนี้ ถ้ามีอะไรผิดพลาดผมต้องขออภัย ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกริ่งแจ้งเตือนความมันเอาไว้ สิบอันดับครั้งต่อไปจะเป็นอะไร คอยติดตามแล้วเจอกัน